www.s-amulet.com ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับผมทนายชาติ ราชครู มารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ ว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทำคลิป คลิปนี้นำเสนอเหรียญเต่า เหรียญคุณพระ เหรียญพุทธคุณ ซึ่งเป็นเหรียญที่ออกแบบในรูปของเหรียญเต่า ว่าที่จริงเหรียญเต่าเนี่ยเป็นเหรียญคุณพระซึ่งสวยงามมีเอกลักษณ์มากเลยนะครับ มีหัว มีแขน มีขา แล้วก็มีหาง ทำลักษณะคล้ายๆรูปเต่า เหรียญเต่าซึ่งอันดับหนึ่งเลยของประเทศไทย ใครๆก็ต้องรู้ต้องทราบกันดีว่าเป็นเหรียญเต่าเรือนของหลวงพ่อหลิว แห่งวัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐม เหรียญเต่าเรือนหลวงพ่อหลิวเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งสุดยอดทั้งเรื่องของพุทธคุณ ทั้งเรื่องของราคาเช่าหาเหรียญเต่าเรือนรุ่นแรกของท่านโอ้ยราคาหลักแสน เหรียญเนื้อนวะเป็นเนื้อหายากหลักหลายแสน แล้วหลวงพ่อหลิวเนี่ยท่านก็สร้างเหรียญเต่าเรือนเอาไว้มากมายหลายรุ่นด้วยกัน เหรียญเต่าเรือนรุ่นแรกปี 2516 นะ เหรียญเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้นี่ก็ดังแล้วก็แพง เหรียญเต่าเรือนรุ่นรวยรวยรวยแม่ชื่อดีรวยรวยรวย แล้วก็เหรียญเต่าเรือนรุ่นรวมพลังพุทธคุณหรือว่ารุ่นอื่นๆมากมายหลายสิบรุ่น ล้วนแล้วแต่มีอานุภาพทางด้านเมตตาค้าขายทั้งสิ้น แล้วก็เป็นที่นิยมเสาะแสวงหาของนักนิยมพระเครื่องวัตถุมงคลโดยทั่วไป เหรียญเต่าเรือนของหลวงพ่อหลิวที่สภาพสวยๆเนี่ยเซียนพระเมืองไทยลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อนิยมเก็บกัน แล้วก็มีเซียนพระเมืองนอกอย่างเช่นที่ฮ่องกงที่สิงคโปร์มาเลเซีย ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อหลิวในประเทศนั้นๆนิยมเสาะแสวงหาเช่าบูชา ก็จะทำให้ราคาพระเครื่องหลวงพ่อหลิว โดยเฉพาะเหรียญเต่าเนี่ยมีราคาค่าเช่าบูชาสูง เรียกว่าใครมีแล้วเหมือนมีเงินสดติดตัวเลยทีเดียว ไปขึ้นเงินที่ไหนก็ได้ว่ากันอย่างนั้นครับ ทีนี้มาดูเหรียญเต่าเรือนของหลวงพ่อทรง ฉันทโสภีแห่งวัดศาลาดินจังหวัดอ่างทองกันบ้าง หลวงพ่อทรงท่านก็สร้างเหรียญทรงเต่าเรือนเอาไว้เช่นเดียวกันโดยอาศัยพระยันพญาเต่าเรือนนาสังสิโมสังสิโมนาโมนาสังสิสิโมนาสังนี่แหละครับว่าถึงพระยันพญาเต่าเรือนก่อนอดีตการนานนักหนาในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสวยพระชาติเป็นพญาเต่าตัวใหญ่อาศัยอยู่ในเกาะล้างกลางทะเลตัวใหญ่มากเต่าตัวนี้เต่าพระโพธิสัตว์ตัวนี้ตัวใหญ่ใหญ่ขนาดเท่าบ้านเรือนผู้คนเลยทีเดียวโอ้โห ก็จะต้องเป็นเต่าที่ตัวใหญ่มากคือมาว่ากันอย่างนั้นนะครับผู้คนเลยเรียกหรือว่าขนานนามว่าพญาเต่าเรือนคือมีรูปร่างใหญ่โตเท่าบ้านเท่าเรือนพญาเต่าเรือนเนี่ยทุกๆวันก็ถือศีล หมายความว่าอาหารที่จะกินเป็นอาหารซึ่งเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหาร ไม่ได้กินสัตว์มีชีวิตไม่ได้เบียดเบียนชีวิตสัตว์เล็กสัตว์น้อยใดๆเลย ก็ถือศีลภาวนาเรื่อยมาตามแบบฉบับของพระโพธิสัตว์ ทีนี้เหตุการณ์มีวันหนึ่งเรือสำเภาของพ่อค้าวานิโชแล่นมาระหว่างทางมหาสมุทรเกิดอับปางขึ้นมาเมื่อเรืออับปางอยู่ใกล้ๆเกาะล้างบรรดาลูกเรือพ่อค้าพานิโชทั้งหลายผู้คนทั้งหลายต่างก็ ว่ายน้ำหนีรีบว่ายน้ำหาที่พึ่งที่พิงก็ต้องขึ้นมาบนเกาะล้างนี่สิครับ หลายๆร้อยชีวิตที่อยู่ในเรือสำเภาก็ขึ้นมาบนเกาะล้างได้อย่างปลอดภัยทีนี้เมื่อผู้คนขึ้นมาบนเกาะล้างแล้วเนี่ยผลหมากรากไม้ก็มีไม่เพียงพอผู้คนเป็นหลายร้อยคน พญาเต่าเรือนเห็นเหตุการณ์ตลอดก็เลยคิดว่า ถ้าผู้คนทั้งหลายไม่มีอาหารกินเพราะเป็นเกาะล้างอยู่กลางทะเลผู้คนเหล่านั้นก็จะมาพลอยตายลง เราในฐานะที่บำเพ็ญโพธิสัตธรรมมีความกรุณาเมตตาต่อมนุษย์ทั้งหลายอยู่แล้วอย่ากระนั้นเลยเราจะทำบุญกิริยาวัตถุให้ถึงขนาดเราจะอุทิศพลีเลือดเนื้อร่างกายของเราเป็นอาหารให้กับมนุษย์ทั้งหลายที่เรือแตกอับปางมาณเกาะล้างนี้ พูดแล้วก็คิดคิดแล้วก็ทำว่าพางพญาเต่าเรือนก็ปีนขึ้นไปบนยอดเขาอันสูงที่สุดของเกาะล้างแล้วก็ทิ้งร่างปล่อยตัวลงมาให้กระทบก้อนหินก้อนดิน เมื่อร่างของพญาเต่าเรือนกระทบดินกระทบหินตกลงมาข้างล่างก็ขาดใจตายนะทีนี้เลือดเนื้อ และทั่วสรรพางกายทั้งหลายที่ตั้งใจอุทิศให้เป็นอาหารแก่ผู้คนนับได้หลายร้อยคนบนเกาะล้างนี้ก็สมความประสงค์เพราะว่าผู้คนเหล่านั้นเมื่อเห็นพญาเต่าเรือนตัวใหญ่โตมหึมา กระทำการกิริยาตกลงมาตายก็พากันสังเวชใจและก็พากันฉีก แล่เนื้อเถือหนังพญาเต่าเรือนกินต่างอาหารส่วนกระดองซึ่งใหญ่โตมีขนาดสันฐานเท่าบ้านเรือนผู้คนเนี่ย ผู้คนเหล่านั้นก็ใช้กระดองเต่า ต่างแพต่างเรือ ช่วยกันพายช่วยกันถ่อข้ามเข้าฝั่งเข้าหาแผ่นดินได้อย่างแคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนนิทานชาดกก็จบลงเพียงเท่านี้แต่ทว่าท่านโบราณอาจารย์ผู้ประเสริฐครูบาอาจารย์ผู้รู้ในพระเวทพระยันต์อันศักดิ์สิทธิ์เห็นคุณวิเศษของพญาเต่าเรือนว่ามีคุณวิเศษนักหนาครูบาอาจารย์ท่านจึงได้นำมารจนาประพันธ์เป็นพระคาถาพญาเต่าเรือนอันมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นาสังสิโมสังสิโมนาโมนาสังสิสิโมนาสัง จึงเกิดเป็นยันต์เต่าเรือนคู่กับ ตำรับตำราพระเลขพระยันอักขระยันเก่าๆด้วยเหตุฉนี้ครับ ว่าโดยคุณวิเศษของพระยันพญาเต่าเรือนเนี่ยโบราณอาจารย์ท่านผูกเอาไว้แล้วก็บรรยายสรรพคุณว่าใช้ได้108,009 ประการ ฝอยท่วมหลังช้างท่านจะอธิษฐานปรารถนาสิ่งใดก็สมความปรารถนาเป็นเมตตามหานิยมทำมาหากินดีค้าง่ายขายคล่องซื้อแม่นขายหมาน ประกอบกิจการการงานการค้าใดๆก็มักจะได้ลาภสักการะลาภผลพูนทวีไม่มีอดอยากปากหมองโภคทรัพย์โภคสมบัติหลั่งไหลมาเทมานี่คุณวิเศษที่เป็นเอกอุของพระยันพญาเต่าเรือน ยิ่งไปกว่านั้นยังมีคุณวิเศษทางด้านเสริมสิริมงคลเสริมอายุวัฒนมงคลมีอายุยืนยาวนานปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าอันตรายภัยพานต่างๆมิอาจเข้ามาแผ้วพานมิอาจเข้ามาทำอันตรายได้ท่านเปรียบประดุจอายตนะทั้งหลายของคนเหล่านี้เหมือนหัวเหมือนแขนสองข้างเหมือนเท้าสองข้างเหมือนหางของพญาเต่าเรือนเมื่อเก็บอายตนะเข้าไปแล้วเก็บเข้าไปในกระดองแล้วก็ไม่มีภัยพานใดๆมาแผ้วพานมาทำร้ายมาทำอันตรายได้คุณวิเศษข้อนี้จึงทำให้พระยันพญาเต่าเรือนนั้นมีความแคล้วคลาดปลอดภัยสูงห่างไกลอุบัติเหตุเพศภัยทั้งหลายเสริมเสน่ห์เสริมทรัพย์แล้วก็เป็นที่รักใคร่เมตตาแก่คนทั่วไปอ้าวนี่พระยันเต่าเรือนบรรยายให้ท่านทราบแล้วตำนานพญาเต่าเรือนบรรยายให้ท่านทราบแล้วทีนี้จะมาถึงวัตถุมงคล เหรียญพญาเต่าเรือนของหลวงพ่อทรงวัดศาลาดิน หลวงพ่อทรงท่านสร้างเหรียญเต่าเรือนเอาไว้3รุ่นด้วยกัน เหรียญเต่าเรือนรุ่นแรกเป็นรูปหลวงพ่อทรงนั่งเต็มองค์นะครับแล้วก็เหรียญเต่าเรือนรุ่นสร้างตัวเป็นรูปหลวงพ่อทรงครึ่งองค์ รุ่นสร้างตัวเนี่ยขนาดเหรียญจะเล็กกว่ารุ่นแรกแล้วก็รุ่นไตรมาสส่วนเหรียญที่นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในคลิปนี้เป็นเหรียญเต่าใหญ่ เรียกว่าเหรียญเต่าเรือนไตรมาสเหตุที่เรียกว่าเหรียญเต่าเรือนไตรมาสเพราะท่านปลุกเสกตลอดไตรมาสและเหตุที่เรียกว่าเหรียญเต่าใหญ่ก็เพราะว่าขนาดเหรียญมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญเต่าเรือนโดยทั่วไปเรียกได้ว่าผมเรียกเองนะเป็นเหรียญเต่าเรือนจิกโก ไอ้คำว่าเหรียญจิกโกเนี่ยคือเหรียญที่ขนาดใหญ่อย่างเหรียญจิกโกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมก็จะเป็นเหรียญกลมขนาดใหญ่คือใหญ่กว่าเหรียญกลมโดยทั่วไปส่วนเหรียญเต่าเรือนไตรมาสเนี่ยผมเรียกว่าเหรียญเต่าเรือนจิกโกเพราะว่าใหญ่กว่าเหรียญเต่าเรือนโดยทั่วไปแต่ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากเพียงแต่ว่าใหญ่กว่าเขาโดยทั่วไปก็จริงแต่เป็นขนาดที่พอแขวนคือแขวนได้แขวนแล้วสวยด้วยแขวนติดคอแล้วก็เห็นเด่นชัดเป็นสง่าราศีดีมากครับเหรียญเต่าไตรมาสของหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินมีสร้างอยู่ด้วยกัน3เนื้อเป็นเนื้อเงินเนื้อเงินนี่ก็สร้างน้อยหายากสักหน่อยหนึ่งแล้วก็เป็นเนื้อนวะโลหะเนื้อนวะโลหะเนี่ยผิวกระไหลก็จะเป็นผิวกระไหลเงินแล้วก็จะเป็นเนื้อทองแดงเนื้อเงินกับเนื้อนวะจะมีตอกหมายเลขเอาไว้ที่เหรียญส่วนเนื้อทองแดงก็จะมีตอกเฉพาะโค้ดนะครับแล้วก็ยังมีเหรียญเต่าเรือนเนื้อนวะโลหะบางเหรียญซึ่งหลวงพ่อท่านนำไปแช่น้ำมันแช่น้ำมนต์รวมถึงเหรียญเต่าเรือนเนื้อทองแดงบางเหรียญนวะโลหะบางเหรียญท่านนำไปแช่น้ำมันแช่น้ำมนต์วิเศษของท่านสภาพเหรียญก็จะ มีคราบน้ำมันมีคราบน้ำมนต์ให้เห็นก็เข้มขลังไปอีกอย่างหนึ่งทีนี้เรามาดูรายละเอียดของเหรียญเต่าเรือนรุ่นไตรมาสของหลวงพ่อทรงกันดีกว่าครับเหรียญเต่าเรือนรุ่นไตรมาสของหลวงพ่อทรงเนี่ยมีขนาดสันฐานดังนี้คือมีขนาดความสูงตั้งแต่ห่วงเหรียญจนถึงปลายหางอยู่ที่6 เซนติเมตรแล้วก็ขนาดกว้างของเหรียญนับจากปลายเท้าข้างหนึ่งไปยังปลายเท้าอีกข้างหนึ่งก็ประมาณ3 เซนติเมตรเรียกว่าสวยงามขนาดออกจากเขื่องสักนิดหนึ่งแล้วก็ ช่างแกะเนี่ยแกะได้สวยสดงดงามมากคือพระยันชัด ชัดหมดเลยนะครับยันด้านหลังชัด ตัวหลวงพ่อรูปหลวงพ่อเองก็ชัดแกะได้สวยงามมีความตื้นลึกหนาบางพอสมควรไหนๆก็พูดถึงเหรียญเต่าเรือนรุ่นไตรมาสแล้วก็จะบอกข้อควรพิจารณาตำหนิให้ท่านได้รับรู้รับทราบสักหน่อยเหรียญเนี้ยไม่มีของเก๊ของปลอมของทำเทียนเลียนแบบใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าจะขอบอกตำหนิให้ท่านได้รับทราบกันไว้สักนิดหนึ่งว่าดูง่ายๆก็คือดูที่ ปลายเล็บของเต่าเรือน ดูที่ปลายเล็บของเต่าเล็บเท้าเล็บมือก็จะมีความคมที่ เป็นการคมจากบล็อกตัด เป็นการคมแบบคมเฉียบเลยเอามือลูบสัมผัสเนี่ยก็จะสัมผัสได้ว่าเหรียญเนี่ย กินเนื้อเข้ามาพอเอามือลูบแล้วก็จะเหมือนกับว่าเหรียญเนี่ยขูดกินเนื้อเราเข้ามาหน่อยหนึ่งนี่จุดสังเกตง่ายๆเป็นความคมจากบล็อกตัดเพราะฉะนั้นความคมของปลายเล็บเต่าเนี่ยจะเป็นความคมที่ สังเกตได้ง่ายที่สุด อีกตำหนิหนึ่งให้ท่านพิจารณาจะด้านหน้าก็ได้ด้านหลังก็จะเห็นชัดหน่อยจะปรากฏเส้นขนแมวเยอะแยะมากมายเลยเส้นขนแมวเนี่ยจะลักษณะเล็กๆแล้วก็คมพอสมควรที่ปรากฏเส้นขนแมวเยอะก็มาจากในตอนที่ช่างสร้างช่างทำเนี่ยในตอนทำยันตอนเดินเพจยันนะครับจะปรากฏเส้นขนแมวจากการเดินเพจยันทำบล็อกอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตง่ายๆก็ให้ไปอย่างนั้นละครับเพราะว่าเหรียญเนี่ยไม่ได้มีของทำเก๊ทำปลอมทำลอกเลียนแบบเรียกว่ายังปลอดภัยอยู่แล้วก็บล็อกทั้งหน้าทั้งหลังอยู่ที่วัดหลวงพ่อได้ทำลายทิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อปั๊มเหรียญได้จำนวนตามที่ต้องการ มาว่าเรื่องคุณวิเศษหรือว่าอิทธิคุณของเหรียญเต่าเรือนของหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินกันบ้างคุณวิเศษของเหรียญเต่าเรือนของหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินผมก็บรรยายให้ท่านทราบในตอนต้นแล้วว่า มีเมตตาที่คุณนำหน้าเป็นเมตตาค้าขายเป็นเมตตามหาเสน่ห์เป็นเมตตาที่ทำให้ผู้คนหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูพร้อมจะช่วยเหลือเกื้อกูลชูชุบอุปถัมภ์แล้วก็ช่วยให้กิจการการค้าการขายการงานต่างๆของท่านสำเร็จรุ่ร่วงลูกค้าเข้ามาซื้อข้าวซื้อของเยอะแยะมากมายมีโภคสมบัติหลั่งไหลมาก็รวมความว่าทำมาหากินดีแล้วครับรวมความว่ามีติดตัวไว้แล้วก็ขยันหาขยันทำขยันทำมาหากินท่านก็จะ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในไม่ช้าไม่นาน ยิ่งไปกว่านั้นยังมีคุณทางด้านคุ้มครองป้องกันภัย ห่างไกลอุบัติเหตุ เพศภัยต่างๆ รวมตลอดถึงมีอายุยืนนานปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะโรคที่เรียกกันว่าโรคเวรโรคกรรมต่างๆ ประเภทที่ว่าโรคที่หาสมมุติฐานของโรคไม่ได้ เป็นทุกวันพระเจ็บออดออดแอดแอดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เคยได้ยินว่ามีคนบูชาเหรียญเต่าเรือน แล้วก็อาราธนาทำน้ำมนต์กินดื่มอาบก็ทำให้ทุเลาเบาบางได้ นี่ ประสบการณ์มีอย่างนี้ผมก็เล่าต่อให้ท่านฟังแบบนี้ ก็รวมความว่าเหรียญเต่าเรือนของหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินเป็นเหรียญคุณพระ ซึ่งรูปแบบสวยงาม แล้วก็พระยันต์เข้มขลัง แล้วก็ถ้าผนวกกับคุณวิเศษบารมีญาณฌานศีลภาวนาของหลวงพ่อทรง ก็จะต้องบอกว่าเป็นเหรียญคุณพระซึ่งน่าหามาแขวนมาไว้สักการะบูชาสำหรับยุคนี้พศนี้ ยุคที่เรายังจะต้องต่อสู้กับ การทำมาหากินอีกนาน ยุคที่ข้าวยากหมากฝืด หลายๆท่านการเงินการทองไม่ค่อยคล่องตัวเหมือนเมื่อก่อน ก็เอาเหรียญคุณพระสุดวิเศษแบบนี้แหละครับ มาเป็นกำลังใจในการต่อสู้พิษภัยของเศรษฐกิจ ก็หวังใจว่าทุกท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่รอด แล้วก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนนะครับ คลิปนี้คงจะถูกต้องครบถ้วนก็ขอสมมุติยุติจบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าดูว่าผมจะมีวัตถุมงคลใดๆ มานำเสนอให้ท่านได้รับรู้รับทราบต่อไปอีก ท่านชมคลิปแล้วอยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคลในคลิปนี้ หรือวัตถุมงคลในคลิปก่อนๆ ท่านกรุณาชมคลิปไปให้จบ ในตอนท้ายของคลิปจะมี QR Code ให้ท่านสแกน เมื่อท่านหยิบโทรศัพท์มาสแกนแล้วก็จะก่อกำเนิดเกิดเป็นลายขึ้นมา ทีนี้ท่านกับผมก็จะได้คุยกันได้โดยสะดวก แล้วก็ส่งรูปพระเครื่องให้ท่านได้อย่างจุใจเลยทีเดียว คลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ครับ ก่อนจะจากขอประสาทพรให้คุณผู้ชมทุกท่านจง สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจัง พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา สตูบีทาวินาศสันติ สวัสดีครับ